ปัจจัยเสี่ยง ปัจจัยเสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลินมีอะไรบ้าง มาฟังพี่ปลาเลยค่ะ แน่นอนค่ะ ภาวะดื้ออินซูลินหลายคนก็รู้จักเรียกว่าผิวเผินนะคะ แต่วันนี้คลิปนี้จะมีคำตอบว่าปัจจัยเสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลินมีอะไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ ปัจจัยเสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลิน หนึ่ง. มีอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปี สอง. คนในครอบครัวเคยมีประวัติป่วยเป็นโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมองหรือโรคหัวใจ สาม. มีภาวะน้ำหนักตัวเกินหรือภาวะอ้วน สี่. สูบบุหรี่เป็นประจำ ห้า. มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่เคลื่อนไหวร่างกายน้อยค่ะ เห็นไหมคะอ่าถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ควรทำอย่างไร รีบกลับมาเช็คตัวเองค่ะ การเจาะเลือดสำคัญเลยนะคะ ภาวะการเสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลิน มันสามารถนำโรคต่างๆ มาได้มากมาย ถ้าไม่อยากจะป่วยเป็นโรค ที่เรียกว่าไม่ติดต่อเรื้อรัง เริ่มดูแลตนเองตั้งแต่วันนี้เชื่อพี่ปลานะคะ